สวัสดีครับผมวันนี้ นะตอนนี้อยู่ที่เดอะฮับนะเมื่อวานก็มาวันนี้ก็มานะวันนี้มาเอา กันดั้มออกใหม่นะกันพาออกใหม่ GQuuuuuuX นะวันนี้ออกเป็นตัว เอ่อเขาเรียกอะไร G Fresh G Fresh นะ เป็นเป็นพอดีว่าอยู่ใกล้ๆพอดีก็เลยแวะมาเอานะเห็นเขาโพสต์เฮียก็เลยมานะเป็นกันดั้ม ตัวสีเหมือนอีวาเกเลียนนะสีม่วงๆนะครับผมที่น้องเนียงนะน้องเนียงเป็นคนขับนะก็คือว่าน้องเนียงที่เป็นคนไทยอ่ะใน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 ซีรีส์ อ่า GQuuuuuuX นะครับผมนะฮะที่เป็นตัวละครเด่นสองตัวน้องผมยาวน้องเนียงน้องเนียงนะไปไปดีกว่าไปเอา เอ่อ G Fresh นะ ว่าราคาอะไรยังไงอยู่ที่ร้านเดี๋ยวไปเอาที่ร้านพัชรีนะครับผมนะก็โทรมาถามถามว่ามีไหมมีสำหรับเฮียก็เลยจัดไปครับผมเดี๋ยวไปดูว่าได้กี่กล่องนะครับผม Let's go ไปตอนนี้อยู่ชั้นนี้เขาอยู่ชั้นสองเฮียอยู่ชั้น G แล้วไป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 เจอกันที่ร้านจ้ะนี่มาถึงสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับเจอคน
<laughs> เมื่อวานก็มาวันนี้ก็มา
เจอวันนี้เจอคนหน้าคล้ายเฮ้ยคนหน้าคล้ายคนเมื่อวานอะ
เอ้ย <laughs> นี่นี่เราอยู่ที่ร้าน Sun Sky Hobby Store นะวันนี้มีของแปลกออกมาใหม่ฮะของแปลก
<laughs> ครับ ใช่ใช่เฮียครับใช่
นี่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  G Fresh ใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้ GFresh เข้า
G Fresh
restock พร้อม Red Gundam
อ่าเฮ้ยเล็กกันดั้ม
ราคาดีนะอ่า
ราคาดีนี่นี่ใครอยากได้มีเหลือเยอะไหมเนี่ยเผื่อมีคน
บอกแล้วราคาดี อ่าได้ครับถ้าลูกเพจเฮียก็ลูกแฟนคลับก็ทักเข้ามาได้ตอนเนี้ย
อา
มีน้อย่ราคาดีแค่เนี้ยครับ
โอเค
ใช่มีราคาดี
แล้วแล้วแล้วนี่มีเหลือเหลือ
อันนี้เหลืออีกไม่เยอะแล้ว
เหลือไม่เยอะใช่ไหมเดี๋ยวจะรีบลงนะฮะ
ใช่ใช่เมื่อเช้า ใช่ครับ
นี่ G Face นี่น้องเนียงเป็นคนขับนะน้องผมยาวนะ
อ่าน้องเนียงน้องเนียงก็ยังเหลือไม่เยอะเหมือนกัน
น้องเนียง นี่น้องเนียงโอ้โหน้องเนียงนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมขอดูขอดูกล่องนิดนึงครับผมนี่
ได้เลยเลยยินดีเลยครับเอาเลยครับ
กล่องหน้าตาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะนะฮะ นี่ G Face นี่สีมันจะเป็นสีเขียวสีม่วงสีขาวสีอะไรก็แล้วแต่นะหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ราคาก็ พอได้อยู่นะครับผมนี่ จ้าไปเลยนะเฮียก็พาทุกคนมาดูแล้วก็มารับนะนี่น้องหนึ่งอันนะเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงนะกับเจ้าตัวนี้นะจ๊ะเดี๋ยวกลับไปบ้านไปดูแผงกันดีกว่าว่าแผงมันเอ่อมีอะไรยังไงบ้างนะตอนนี้ใครอยู่แถวนี้มาได้นะจ๊ะร้านนี้มีของแปลกๆเยอะนะเว้ยเฮ้ย นะนี่อันนี้ก็มาเนี่ยเห็นไหม นี่กันดั้ม Netflix ออกมาใหม่นะวันก่อนก็ถ่ายคลิปไปให้ดูแล้วนะจ๊ะสุ่มจุ่มอะไรเงี้ยมีเยอะนะฮะ บอกได้เลยว่าอย่างจ้าบนะไปครับผมนะราคาเขาก็นี่เห็นไหม นี่ดูดิ นี่นี่นะ นี่นี่ปะ ไปดีกว่าไปแกะกันที่บ้านนะจ๊ะ ไปแล้วก็ let's go
Two hours later.
มาครับมาครับมาครับมาแล้วนี่กลับมาถึงแล้วนะครับผมนี่เรามาดูกันดีกว่าว่าตัวนี้นะครับผม นี่ นะก็ไม่ได้รีวิวเลยนะครับผมสำหรับซีรีส์นี้นะครับผมกับเจ้านี่ครับผม G f r e s h นะครับผมน้องเนียงนะครับผมมา เรามา แกะกันดูดีกว่าครับข้างใน มันเป็นยังไงบ้างกับราคาตอนนี้ถ้าเกิด P เหมือนอยู่ที่ประมาณแปดร้อยกว่าบาทใช่ไหมแต่ถ้าเกิดราคา resale ตอนนี้ก็ โหดเอาเรื่องนะลักประมาณพันกว่าบาทนะผมก็ไม่รู้อะไรยังไงนะเดี๋ยวไปแกะกันดูดีกว่าปะ มาครับผมเรามาดูกันดีกว่าหน้ากล่องของมันนี่ เอช จี นะครับโบมิสุดกันดั้ม GQuuuuuuX นะแหมหน้ากล่องเป็นแบบนี้นะครับ แปดขวบบวกนะครับผม จี เอ็ม เอส ขีด เค G Fresh นะครับผมนะ High Grade นะหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับผมนี่ นี่หน้ากล่องเป็นแบบนี้นะหุ่นมันแบบสีสันแบบนกแก้วเลยนะครับผมนี่สวยงาม นะท่า action ของมันแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็มีนี่คู่มือนะครับผมนี่ นะฮะสวยงามอ่ะชอบชอบมาดูฝั่งนี้นะครับผมนี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วมา เรามาแกะกันดูดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงเปิดกล่องมาพัวนี่จะเจอแผงนะนี่เห็นไหม แผงของมันก็จะเป็นเอ่อ multicolor เลยนะครับผมจะมีสีเทาเข้มนะออกดำๆเลยแล้วก็สีขาวสีม่วงนะสีแดงและอีกแผงหนึ่งก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็จะเป็น เอฟเฟกต์ ม่วงนะครับผมเอฟเฟกต์ดาบนะฮะนี่ครับแผงต่อไปนี่นะสีม่วงนะสวยงามเฮียว่าตัวนี้น่าจะพ่น clear แล้วสวยนะ นี่ครับผมอ่าอันนี้คือพวก part ที่เป็นสีดำนะครับผมข้อตรงข้อต่อแล้วก็จอยนะครับผมนี่โอ้โห multicolor จริงๆของแท้นะฮะนี่สีเขียวโล่เป็นสีเขียวนะครับผม แล้วก็มีสีออก ฟ้า turquoise นะครับผมแล้วก็สีเหลืองมัสตาร์ดนิดหน่อยแล้วมีสีเขียวด้วยนะฮะแล้วก็มีออกสีม่วงสว่างนะฮะมีสติกเกอร์นะครับผมพลาสติกสติกเกอร์แล้วก็พลาสติกสติกเกอร์กระดาษนะฮะให้มาดูแบบนี้ นะฮะแผงเรามาแกะกันดูดีกว่าทุกคนนะ คืออันนี้นะแบบสวยอะสีสวยนะเฮียไม่เคย แกะดูเลยนะป้านี่ครับผมเรามาดูสติกเกอร์กันก่อนนี่สติกเกอร์ นี่สติกเกอร์กระดาษมีมาให้นะครับผมหนึ่งแผ่นแล้วก็สติกเกอร์ที่เป็นพลาสติกนะออกด้านๆหนึ่งแผ่นสติกเกอร์สีสันสวยนะครับสติกเกอร์มีให้สองแผ่นแผงนี่ออกเป็น ม่วงอ่อนนะครับผมสวยงามเลยนะครับผมนะแผงสวยอันนี้คือแผง C นะฮะอันนี้คือแผงที่เป็น multicolor เหมือนกันแผง A นะครับผมเป็นสีเหลืองนะครับผมล่อง รายละเอียดดีนะครับผมกันดั้มยุคใหม่นะแล้วเป็นสีเขียวแบบนี้นะสีเหลืองแล้วก็มีเขียวอีกเฉดหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นฟ้า turquoise แบบนี้นะฮะนี่นะฮะสวยงามเลยทีเดียวนะฮะแผงต่อไป นี่นะฮะ คือ นี่ออกสีม่วง นะเห็นไหมทุกคน สีม่วงๆแบบนี้นะฮะม่วงก็จะออกม่วงแบบม่วงเข้มๆหน่อยนะครับผมแล้วก็จะเป็นสีเทาเข้มนะฮะแผง B เป็นอาวุธปืนเป็นท่อนะครับผมแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ท่อนะนี่ สวยงามอ่ะชอบเลยอยากประกอบแล้วนะไป อีกถุงหนึ่งครับมีทั้งหมดมาให้สามถุงนะครับผมแล้วก็แผงเดี๋ยวเรามานับกันอีกทีหนึ่งนะฮะนี่ part effect อาวุธนะครับผมนะฮะเป็น อาวุธของเขานะฮะจะเป็นออกสีม่วงนะฮะที่เป็น pearl เป็นมุกหน่อยนะฮะแล้วก็เป็นแผงสีเขียวแผง E แผงนี้นะฮะ สวยงามนะจ๊ะ แล้วก็นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะนะ สีขาวสีแดงนะครับผมเทาเข้มม่วงนะสวยงามนะฮะ รายละเอียดดีอ่ะบอกได้เลยว่าดีอยากประกอบซะจริงเชียวนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นแผงของเขานะครับผมในราคาประมาณพันหนึ่งอ่ะตีง่ายๆนะนี่หนึ่งแผง สองแผง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแผงนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแผงนะจ๊ะแล้วก็ นี่จ้ะ คู่มือการประกอบของเขานี่กันดั้ม G-Fred นะฮะสวยงามนี่น้องเนียงนะครับเป็นคนขับนะฮะจริงๆแล้วหน้าตามันก็แบบเหมือนสีอีวาเกเลียนเลยนะการประกอบก็ไม่มีอะไรครับตามคู่มือเป็นแผ่นพับแบบนี้นะฮะสวยงามนะครับผมแล้วก็มีนี่นี่นี่เห็นไหม action สีมันสวยมากอะ multicolor สุดๆนะครับผมแล้วก็ ติด สติกเกอร์นะกันสนุกไปเลยนะฮะบอกได้เลยว่าโคตรจ้าบนะฮะเอาง่ายคืออยากประกอบแล้วนะจ๊ะก็สำหรับใครที่ พี ไว้ก็รอดูนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไงนะแต่เฮีย บอกได้เลยว่าอยากประกอบแล้วนะฮะ เป็นไงบ้างนะ ก็แกะไปแล้วกับเจ้าตัว G-Face ตัวนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าไปประกอบกันดีกว่านะครับผม คลิปนี้ให้ดูแผงกันไปก่อนนะครับผม แต่คือว่าอยากประกอบแล้ว เดี๋ยวไปประกอบกันเลยดีกว่า เจอกันคลิปหน้าสำหรับรีวิวคลิปนี้ตัวนี้นะ มันเหมือนสีมันเหมือนอีวาเกเลียนเหลือเกินนะครับผม ไป ประกอบกันดีกว่า เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย